สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้าหมีจากช่องน้าหมี USA วันนี้จะมาแชร์การทำข้าวผัดไข่มันฝรั่งและไก่ค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็มาหั่นผักกันก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยแครอทนะคะ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋าทั้งหมดเลยนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ มันฝรั่งนะคะ ต้นหอม1ต้นค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ด้วยนะคะ ไก่นี้ก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเหมือนกันค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ ใส่ไข่2ฟองนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ทำทานสำหรับ2คนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทอดไข่แบบนี้นะคะ จะทำให้ข้าวออกมาสวยค่ะ จะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ เราก็จะเขี่ยไข่ที่ทอดแล้วมาไว้ข้างๆกระทะนะคะ เติมน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปทอดเลยนะคะ ทอดไก่ให้สุกก่อนค่ะระหว่างนี้เราก็ค่อยแยกไข่ออกเป็นชิ้นๆเล็กๆค่ะ เพื่อข้าวผัดที่สวยงามนะคะเมื่อไก่เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปผัดค่ะ ที่หั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายในการผัดให้สุกค่ะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆก็จะใช้เวลานาน ทำให้ข้าวแห้งแล้วก็แข็งค่ะจะใส่แครอทและหอมใหญ่ลงไปผัดเลยนะคะใส่ข้าวลงไป2ถ้วยน้อยๆค่ะ สำหรับทาน2ท่านค่ะ เราก็ปรุงรสกันเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ พริกไทยนะคะ เมื่อข้าวผัดสุกดีแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ กลิ่นหอมมาแล้วนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงทำได้ง่ายๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้าหมีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.